สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมื้อสภาพมาให้กับเขาค่ะเมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยง่ายๆค่ะพี่น้องจะพามาทำผัดผักกาดเปรี้ยวใส่ไข่เนาะค่ะอันนี้คือผักกาดเปรี้ยวที่เย่าหั่นไว้แล้วค่ะหั่นไว้แล้วเรียบร้อยก็เลยต้มออกน้ำนึงนะคะพี่น้องต้มลวกออกน้ำนึงซื่อๆบ่ให้มันเปรี้ยวเกินไปนะคะหลังจากนั้นค่ะพี่น้องเราก็เอามาผัดใส่ไข่ง่ายๆนะคะพี่น้องเดี๋ยวเย่าต้มแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวจะพามาผัดต่อจ้าค่ะหลังจากข้าวต้มแล้วเรียบร้อยค่ะทีนี้เราจะมาผัดนะคะ ผัดกระเทียมให้เหลืองหอมก่อนค่ะ นะคะพี่น้องบางคนก็ว่าเป็นอาหารเมนูเมนูอาหารดองนะคะอย่างผักกาดเปรี้ยวเป็นอาหารดองนะคะเข้ากับ ลวกออกจากน้ำหนึ่งค่ะเพื่อให้ความเปรี้ยวความสมความเอียงต่างๆออกนะคะแต่ว่าเราซื้อแบบว่ามีคุณภาพตามห้างร้านนะคะพี่น้องมันก็อาจจะบ่มี กลิ่นหรือว่ารสชาติที่แห้งเกินไปนะคะ นี่จ้ะ หลังจากนั้นค่ะเจียวกระเทียมให้เหลืองแล้วก็ ต่อยไข่ใส่ลงไป เดี๋ยวจะใส่ไข่สองฟองนะคะปกติดีเฮ็ดอีหลีสมัยก่อนเนี่ยจะใส่หน่วยเดียวค่ะนี่ค่ะไข่หอมมาอย่างดีค่ะ นี่ค่ะจะใส่ลงไปสองฟอง หลังจากนั้นยีไข่ให้แหลกค่ะไม่ต้องให้แหลกเกินไปแบบว่าละเอียดด้วยค่ะพี่น้องเอาแค่ให้แตกออกจากกันค่ะให้ไข่เป็นชิ้นเป็นอันนะคะ สำหรับผู้ใดนะคะพี่น้องที่มักเผ็ดแน่ค่ะแนะนำว่าให้ใส่พริกซอยลงไปด้วยจะอร่อยสำหรับผู้ใดที่กินเผ็ดนะคะแต่ว่าอยู่นี่เพิ่นบ่กินค่ะพี่น้องพวกเย้าเคยผัดกินเองใส่พริกลงไปนั่นแซ่บค่ะหอม นะคะ นะคะไข่เยาจะยีประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นค่ะเราจะ ตักไข่ขึ้นไว้ค่ะ เพราะว่าถ้าผัดตอนนี้เลยค่ะพี่น้องกลัวผักกาดเปรี้ยวเขาสุกหรือว่า นุ่มนะคะไข่เราก็จะแหลกเกินไปเราก็จะเอาพักขึ้นไว้ค่ะ หลังจากนั้นใส่ผักกาดเปรี้ยวลงไป นี่ค่ะผักกาดเปรี้ยวหนึ่งห่อ ผู้ใดมักนุ่มๆนะคะบ่มักกรุบๆกรอบๆแนะนำว่าให้เติมน้ำลงไปแล้วเคี่ยวสักสามสิบนาทีนะคะอย่างเดียวเย่าก็จะเติมน้ำลงไปค่ะแต่ว่าจะบ่เติมหลายค่ะนะคะเพราะว่าเย่าชิมมึงแล้วมันบ่แข็งเกินไปค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ อันนี้คือเป็นสูตรแบบว่าที่เย้าผัดกินเองนะคะพี่น้องบางคนเพิ่นบ่เฮ็ดจังซี่ดอกเพราะว่าเพื่อนๆฟันดีค่ะ อาจจะผัดผัดให้มันสุกแล้วก็ใส่ไข่ปรุงรสเลย แต่ว่าที่นี่มีแต่คนชราค่ะเราก็จำเป็นเลยต้องแบบว่าเคี่ยวให้ผักกาดเปรี้ยวเฮานุ่มแน่จักนิดนึงค่ะ พี่น้องเราค่อยปรุงนะคะนี่แหละค่ะเหตุผลที่ต้องเอาไข่ออกก่อนนะคะ ถ้าเฮาบ่ต้มน้ำออกก่อนเฮาเคี่ยวจังซี่ค่ะ ความเปรี้ยวความเค็มก็จะเข้าไปในตัวผักมากกว่าเดิมอีกค่ะ มันจะเฮ็ดให้ผักเฮารสจัดนะคะเดี๋ยวต้มออกน้ำนึงแล้วก็เคี่ยวอีกนี่ค่ะ ความเปรี้ยวความส้มออกมาก็จะบ่จัดปานใดก็กำลังพอดีกินนะคะพี่น้อง เป็นเคล็ดลับง่ายๆค่ะ รับรองว่าเมนูอาหารหมักดองที่กินแล้ว รับรองว่าสะอาดและแซ่บค่ะ นะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเคี่ยวไปเรื่อยๆจนน้ำแห้งแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวจะพามาผัดต่อจ้า เอาละค่ะพี่น้องหลังจากเย่าเคี่ยวเนาะผักกาดเปรี้ยวไปแล้วจนน้ำเริ่มแห้งค่ะเราก็เอาไข่ใส่ลงไป นี่ค่ะพี่น้องเริ่มนุ่มแล้วค่ะเมื่อกี้ชิมเบิ่งนะคะ ส่วนไข่แล้วก็ค่อยๆยีค่ะ แค่นี้ค่ะ ไม่ให้มันกระจายมากค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะเอาผงปรุงรสใส่ลงไป ประมาณนี้เลยค่ะพี่น้องอย่าใส่หลาย ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ เพราะว่าหน่อไม้ดองเราจะมี โอ้ยผักกาดเปรี้ยว พี่น้องว่าผิด <laughs> ผักกาดเปรี้ยวเท่านี้จะมีความเข้มความสมในโตนะคะ หลังจากนั้นก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เปิดไฟแรงๆค่ะ นี่ค่ะ ผัดจนสึเข้ากันจนแห้งค่ะพี่น้อง ถ้าใส่ไข่ลงไปแล้วอย่าคนดูด้วยค่ะอย่าคนบ่อยค่ะ เพราะว่ามันไข่มันแสลกเกินไปนะคะ พยายามแบบว่าคือสีกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ปีนปั๊บปีนปั๊บไปกับไปกับมานะคะ รสชาติของผัดผักกาดเปรี้ยวเย่าค่ะ จะออกเค็มนิดๆเปรี้ยวหน่อยๆแล้วก็หวานนะคะ จะไม่ใส่ เออเพิ่มอย่างที่ไข่สบใส่เพราะว่าจะง่ายแล้วมันมากินค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยค่ะหอมหวนๆพี่น้องเมนูนี้แนะนำว่ากินกับข้าวต้มก็ได้กินกับข้าวซวยก็ดีนะคะแซ่บค่ะเย่าก็มากมากค่ะ มันมีสมๆมวยๆหน่อยๆค่ะแซ่บค่ะพี่น้องนะคะแล้วเย่าขออนุญาตชิมหน่อยนึงค่ะ อืม อร่อย เติมหวานอีกนิดค่ะ สำหรับพวกเหย้าด้วยค่ะ กินหวาน แล้วก็ เติม ซีอิ๊วนิดหน่อย โอเคเลยค่ะ แค่นี้เอาอยู่เลยค่ะทีนี้ นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ย่าก็จะผัดไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าน้ำมันจะแห้งนะคะ พี่น้อง พี่น้องจะเห็นน้ำนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะผัดจนกว่าน้ำจะแห้งค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เดี๋ยวย่าจะยกออกจากเตาให้เบิ่งค่ะ พี่น้องว่าผัดผักกาดเปรี้ยวย่าเป็นยังไงนะคะ เพราะว่ารสชาติอย่างอื่นบ่ต้องเติมหยังแล้วค่ะ แล้วล่ะค่ะ พี่น้องเมนูวันนี้ค่ะ ผัดผักกาดเปรี้ยวใส่ไข่ค่ะ พี่น้องเมนูง่ายๆแต่แซ่บนะคะ วิธีทำขั้นตอนทำค่อนข้างสิยุ่งยากเลยค่ะ พี่น้องอย่างแรกค่ะเราเอาไปต้มน้ำออกก่อนนะคะ สิบห้าถึงยี่สิบนาทีหรือสามสิบนาทีก็ได้ค่ะ เพื่อไม่ให้มันเปรี้ยวผู้ใดบ่อยากให้มันเปรี้ยวแห้งก็ต้มสักสามสิบนาทีก็ได้ค่ะ ของเย้านี่เอาประมาณ สิบห้านาทีค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เจียวกระเทียมให้เหลืองหอมแล้วก็เอาผักกาดเปรี้ยวเข้าลงไปนะคะ เอาไข่ลงก่อนค่ะ แล้วก็ ตักไข่ขึ้นค่ะ ผักกาดเปรี้ยวเคี่ยวอีกจักสิบนาทีถึงยี่สิบนาทีนี่แหละค่ะ พี่น้องจนกว่าน้ำสิแห้งแล้วค่ะ สำหรับเพื่อนๆผู้ใดที่กินแบบว่าฟันดีๆเนี่ยค่ะบ่ต้องเคี่ยวอีกก็ได้ค่ะ หลังจากที่เราต้มน้ำออก อันครั้งแรกเลยค่ะ พี่น้องนะคะ เอามาผัดได้เลยค่ะ แต่ว่าอยู่นี่มีแต่ผู้เฒ่านะคะ พี่น้องฟันบ่ดีทั้งนั้นเลยค่ะ เราก็เลยเคี่ยวอีกจนน้ำแห้งแล้วค่อยมาปรุงรสค่ะ ใส่ น้ำตาลผงปรุงรสแล้วก็ซีอิ๊วค่ะ พี่น้องแค่นี้เอาอยู่เลยค่ะ รสชาติมันจะออกหวานเค็มเปรี้ยวค่ะ พี่น้องกินกับข้าวต้มก็ได้กินกับข้าวสวยก็ดีนะคะ พี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อค่ะ พี่น้องมาจ้า มื้อนี้พามาเฮ็ดเมนูง่ายๆค่ะ ผัดผักกาดเปรี้ยวใส่ไข่ค่ะ